สวัสดีครับ ลุงพงษ์ไทยเลยนะครับ ตอนนี้ลุงพงษ์ก็มาถึงแล้วนะครับ บ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ มาในงานเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันนี้สนุกแน่นอนนะครับ อยู่ยันเช้าครับ เต้ยลาถึงจะกลับบ้านครับ เรามาดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับ ตรงที่ลุงพงษ์ยืนอยู่นี่ก็เป็นสนามกีฬากลางตำบลบ้านแพงนะครับ ที่จัดงานเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนที่ปิดฤดูกาลนะครับ ลุงพงษ์ก็มาตรงนี้แหละนะครับ จะจอดรถตรงนู้นนะครับ ตรงกลางสนามเลย แต่ว่าวันนี้นี่เรามาเร็วหน่อยก็เลยจอดตรงนี้ ได้ที่จอดรถแบบว่าตรงร่มพอดีเลยนะครับ วันนี้ท้องฟ้านะครับ นี่ดูสวยงามโปร่งใสมาก เดี๋ยวดูให้ดูรอบทิศทางเลยนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ วันนี้น่าจะไม่ตกนะครับ ขออย่าตกนะครับ คิดว่าคงไม่ตก โน่นคือเวทีนะครับ กำลังตั้งนะครับ มีไฟประดับ งานนี้นะครับ เห็นว่ามีเยอะมากนะครับ กี่ดวงก็ไม่รู้ 19 ดวงหรือเปล่านะครับ เรามาดูนะครับ เขาเรียกว่าต้น เขาไม่ได้เรียกว่าดวงเนาะ เขาเรียกว่าต้น เดี๋ยวเราไปดูด้านใน นี่ FC เริ่มมาจอดรถ เริ่มเยอะแล้วนะครับ ร้านค้าก็ทยอยมา โน่น ทางโน้นด้านหลังเวทีหมอลำนะครับ รถที่เข้ามาน่าจะเป็นรถของวงหมอลำนะครับ มาตั้งเวที เราไปดูบรรยากาศนะครับ ด้านหน้านะครับ ที่จอดรถกว้างสะดวกสบาย แต่ว่าถ้าฝนตกเนี่ยไม่แน่ใจว่าตรงกลางนี้มันจะเป็นโคลนไหมนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่าตอนที่มาตอนปิดฤดูกาลน่ะไม่เป็นนะครับ ไม่เป็น เรามาดู โอ้ พัดลมวางกับพื้นเลย พัดลมน้องอุ๋งอิ๋ง อันดับแรกต้องท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง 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 อุ๋งอิ๋งก่อนนะครับ ขอให้ปังๆ นะครับ ยอดวิวถล่มทลาย เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูด้านใน บรรยากาศวันนี้มีรถแห่ แล้วก็มีวงสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ด้วย โอ้ โคลน ที่โคลนผ่านได้ไหมเนี่ย ดู มาทางนี้ถ้าจะสะดวกกว่า ดูนะ อันนี้ด้านหน้าเวที อันนี้ล้อมสังกะสีไว้ โอ้ ดูโคลนนะครับ ดูท่านผู้ชม นี่ ถ้าฝนตกมาน้ำคงขังเยอะ ดู ร้านค้า ร้านค้าก็มาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศคึกคัก คึกคักเลยนะครับ น่าจะคนยิ่งจะเยอะกว่าตอนปิดฤดูกาลนะครับ นี่ร้านค้าก็กำลังทยอยมาตั้งมาจองแผงกัน คึกคัก คึกคักมากเลย นี่บรรยากาศ บรรยากาศหน้างานนะครับ ดูมีแต่รถของวงสาวน้อยนะครับเนี่ย จอด ดูไฟนะครับ ไฟประดับ เนี่ย เรามาดูนะ นี่ร้านค้าเยอะมาก โอ้โห หนาแน่นไปด้วย โอ้ สังกะสีล้อมติดถนนเลยนะครับ มารอบนี้ คราวที่แล้วนี้ล้อมสังกะสีตรงนี้นะครับ นี่ล้อมตรงนี้ แค่ตรงนี้เอง นี่ ตอนนี้ล้อมออกข้างนอกเลยนะครับ นี่ล้อมสังกะสีออกข้างนอก แสดงว่าคนต้องออเต็มถนนแน่ๆ นะครับ คนต้องออเต็มถนนแน่ๆ เพราะว่าตอนปิดฤดูกาลบริเวณนี้นี่คนเต็มหมดเลยนะครับ เนี่ย บริเวณนี้คนจะเต็มหมดเลยนะครับ ที่ล้อมสังกะสีก็จะล้อมถึงแค่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงรถยนต์อยู่นะครับ ตรงร้านค้านะครับ ตรงหลอดไฟตั้งเนี่ยครับ เนี่ย คราวที่แล้วนะครับ ตรงหลอดไฟตั้งเฉียงไปโน่นนะครับ ตรงหลอดไฟหลอดนู้น แต่อันนี้ล้อมกว้างขึ้นนะ ดู นี่ คน พอขนสังกะสีล้อม เนี่ย เรามาดูนี่ ทางเป็นขี้โคลน เดี๋ยวพาดูนะครับ เดี๋ยวลุงพงษ์พาดูเนี่ย เขาจะล้อมแบบติดถนนเลยนะครับ ล้อมติดถนนเลยนะ นี่ โอ้โห ดูนะ เนี่ย คือร้านค้านี่ต้องอยู่ข้างในสังกะสีเลยนะครับ คนคาดว่าน่าจะเยอะ เห็นไหม รถของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มา นี่ถนนนะครับ อันนี้ถนน ถนนที่จะไปถนนใหญ่ ดูนะ เรามาดูทางนี้ เรามาดูนี่นะ นี่ครับ นี่ ดูล้อมมาจนถึงถนนเลย คนนี่ต้องออบริเวณนี้ต้องเต็ม เต็มแน่ๆ ครับเนี่ย บริเวณนี้ครับ บริเวณนี้คนต้องออ เพราะว่าคราวที่แล้วนี่เต็มแล้วจนล้นออกมาถนนนี่ ขนาดเขากั้นสังกะสีด้านในนะครับ ตอนปิดฤดูกาล นี่ คิดว่าฝนไม่น่าจะตกนะครับ วันนี้นะครับ นี่ ท้องฟ้าเปิดมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะคันนี้ เราไปดูด้านใน ไปดูด้านในนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านใน ทางนี้ห้องน้ำไปอยู่ทางนี้ ด้านในนะครับ แดดจะร้อน นี่รถแห่นะครับ รถแห่จอดอยู่ด้านใน เห็นไหม รถแห่ เดี๋ยวเราไปดู มีแต่รถของวงสาวน้อยนะครับ นี่ ขนแบบว่าอุปกรณ์มาเยอะแยะมากมายเลย ร้านค้าก็หาที่ลง นี่ นู่นรถแห่ รถแห่ก็เตรียมนะครับ เวทีก็กำลังจะตั้งนะ นี่ โอ้ อลังการแน่ๆครับ งานนี้ครับ ยิ่งใหญ่มากๆ ใครไม่มานี่ ถือว่าพลาดนะครับ ใครไม่ได้มางานนี้ถือว่าพลาดครั้งใหญ่โตเลยนะครับ ต้องแบบว่าคนต้องมาเยอะ เยอะกว่าวันปิดฤดูกาลแน่ วันปิดฤดูกาลคิดว่ายิ่งใหญ่แล้วนะครับ วันนี้ยิ่งใหญ่กว่า อันนั้นทุกอย่าง 20 บาท รถอะไรก็ไม่รู้นะครับนะ ดู เข้าไปดู นู่น ทั้งยูทูบเบอร์ ทั้งคนขายลอตเตอรี่นะครับ มาอยู่เต็มเลย เรามาดูนะ เรามาดูด้านนี้ อันนี้ทีมไลฟ์สดอยู่นี่ครับ เวทีครับ
สายขาด
สายน้ำมันแตกครับ
เดี๋ยวเราไปดู อันนั้นคงเป็นสะเดิดแบน ฝั่งนู้นเป็นสะเดิดแบนหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูทางนี้ นี่ครับ โอ้ เวทีอะไรก็กำลังจะตั้งนะครับ นู่น โอ้ กว้างมากนะครับ วันนี้กว้าง กว้างจริงๆเลย คนเยอะมากเลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชม มาม่วนๆกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องลุงพงษ์ไทยเลยด้วยนะครับ